สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ วันนี้จะมาคาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทยราย สาม เดือนนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยคาดหมายลักษณะอากาศในระยะเวลา สาม เดือนนะครับคาดว่าปริมาณฝนโดยรวมของประเทศไทย ส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบนะครับยกเว้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้นนะครับจะมีปริมาณฝนนะครับโดยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือจะมีปริมาณฝนรวมประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรค่าปกติคือ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับจะค่าปกติคือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับส่วนภาคกลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่าปกติคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตรค่าปกติประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับส่วนภาคตะวันออกประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่าเฉลี่ยปกติคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตรซึ่งค่าเฉลี่ยปกตินะครับประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งค่าปกตินะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรสำหรับอุณหภูมินะครับจะสูงที่สุดนะครับเฉลี่ยของประเทศไทยต่ำกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะครับโดยจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยทั้งประเทศประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนค่าปกติอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของประเทศไทยนะครับจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยโดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสซึ่งค่าปกติคือ ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์คาดว่า ปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับยกเว้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบนะครับส่วนภาคใต้จะมีปริมาณฝนรวมสูงกว่าค่าปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยจะมีปริมาณฝนโดยรวมตามภาคต่างๆ ดังนี้นะครับ คือภาคเหนือประมาณ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตร ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สิบถึงยี่สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าค่าปกติเล็กน้อย โดยประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เฉลี่ยที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ยกเว้นบริเวณภาคเหนือจะมีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ และภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกตินะครับ ประมาณร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ โดยจะมีปริมาณฝนรวมตามภาคต่างๆ ดังนี้นะครับ ภาคเหนือประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตร ภาคกลางประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ คือประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เฉลี่ย สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับ สามสิบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกตินะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะมีปริมาณฝนรวมตามภาคต่างๆ ดังนี้คือภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ อาจจะมีฝนโดยรวมประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสิบ มิลลิเมตร โดยอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าค่าปกติเล็กน้อย โดยประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เฉลี่ย สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนลักษณะอากาศประเทศไทยนะครับ จากค่าเฉลี่ยในคาบ สามสิบ ปี คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปกติอยู่ในช่วงเปลี่ยนจากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยนะครับ เริ่มมีกำลังอ่อนลง สภาพอากาศโดยทั่วไปส่วนใหญ่ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า ยกเว้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดในบางพื้นที่ ส่วนมากนะครับในระยะครึ่งแรกของเดือน หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากลมใต้ซึ่งเป็นลมร้อนนะครับ เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมแทนที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อน ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป ส่วนภาคใต้ ปริมาณฝนในเดือนนี้ลดน้อยลงนะครับ กว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะด้านฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนเดือนมีนาคม อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าวและแห้งนะครับ ความชื้นในอากาศจะมีน้อยและมีอากาศร้อนจัดในบางวันนะครับ โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นลมใต้ แต่ในบางช่วงอาจจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่เข้ามาปะทะกับมวลอากาศร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทย ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็จะมีพายุฤดูร้อนโดยจะมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เป็นบริเวณแคบนะครับ แต่จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และมีความรุนแรงถึงขั้นทำความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ ส่วนเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่ร้อนอบอ้าวที่สุดในรอบปี โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งมักจะมีอุณหภูมิและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์แผ่รังสีตั้งฉากกับพื้นที่ของบริเวณประเทศไทย ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ สำหรับฝนในเดือนนี้ โดยทั่วไปจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาในทุกภาคของประเทศนะครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ